สองวิธีทำให้ผู้หญิงที่คุณชอบมาสนใจคุณ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนนะครับต้องเคยอกหักมั่งแหละอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต คุณมีผู้หญิงที่คุณชอบที่คุณตรงสเปคคุณมากคุณอยากจีบเธอให้ติดคุณอยากเป็นแฟนกับเธอ แต่แล้วเธอก็เดินจากคุณไปครับสาเหตุเพราะอะไรกันล่ะบางคนก็พยายามอย่างมากไม่ว่าจะง้อจะตื้อมากแค่ไหน แต่เธอก็ไม่สนใจครับจนหลายๆคนเนี่ยยอมแพ้ ผมจะมาให้สองเคล็ดลับนะครับที่ทำให้ผู้หญิงที่คุณชอบมาสนใจคุณ อย่างแรกเลยก็คือความมั่นใจครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย มันคือสิ่งที่ผู้หญิงชอบที่สุดนะครับผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีความมั่นใจเป็นผู้นำมั่นคงแน่วแน่หนักแน่น เวลาที่คุณเข้าไปจีบเธอเข้าไปเจอเธอครั้งแรกอยากจะเข้าไปขอไลน์ขอเบอร์ คุณต้องเข้าไปแบบ calm คุณต้องเข้าไปแบบว่ามีความสุขุมนุ่มลึกมีความมั่นใจ อย่าเข้าไปแบบกังวลเหงื่อแตกเต็มตัวนะครับแล้วก็แสดงออกให้เธอเห็นว่าคุณไม่มั่นใจ คุณไปขอเบอร์เธอแต่ในใจลึกๆ คุณก็กลัวว่าเธอจะปฏิเสธ ถ้าคุณกลัวตั้งแต่แรก ถ้าคุณไม่มั่นใจหรือดูประหม่าตั้งแต่แรก คุณก็จะไม่ได้ครับ เธอก็จะรู้สึกว่าคุณไม่เจ๋งพอที่จะจีบเธอ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจีบสาวสวยอยากได้เบอร์อยากได้ไลน์อยากได้ contact เนี่ยคุณจะต้องยกระดับความมั่นใจแล้วก็ความเจ๋งของตัวเองเนี่ยให้ขึ้นไปเทียบเท่ากับระดับเธอ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ความลับมันอยู่ตรงนี้ ผู้หญิงที่สวยเนี่ยมีผู้ชายเข้ามาจีบเยอะ วันๆเนี่ยเธออาจจะเจอคนขอเบอร์เนี่ยอย่างน้อยวันละครั้งเลยก็เป็นไปได้นะครับ ในมหาลัยผมเคยมีเพื่อนที่โดนขอเบอร์แทบจะวันละครั้งนะครับแบบนี้ทีนี้พอเวลาที่เธอเนี่ยมีคนเข้ามาขอเบอร์มากๆเนี่ยมันทำให้เธอรู้สึกว่าเบื่อนะครับการที่เธอสวยแล้วมีคนเข้ามาจีบเนี่ยมันช่างเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเธอ แต่ถ้าคุณอยากจะเจ๋งคุณจะต้องแตกต่างจากคนอื่น คุณจะไม่ได้เข้าไปขอเบอร์เธอเข้าไปทำความรู้จักเธอแบบธรรมดาคุณจะต้องมั่นใจนะครับและหนึ่งเส้นหนึ่งทางนะครับที่จะโชว์ความมั่นใจของคุณออกไปให้เธอเห็นได้เลยทันทีเนี่ยคือเรื่องของการแต่งตัวครับถ้าคุณแต่งตัวดีคุณจะไม่เหมือนผู้ชายอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไปขอเบอร์เธอ ถ้าเกิดว่าคุณแบบดูดีนะครับลุคแบบว่าดูดีมีการเซ็ตผมคุณแบบดูเนี้ยบขึ้นดูหล่อขึ้นดูเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง คุณก็จะรู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับเมื่อคุณดูดีคุณจะมั่นใจขึ้น อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว และเมื่อคุณมั่นใจขึ้น คุณเข้าไปขอเบอร์เธอแน่นอนครับ คุณเหนือกว่าผู้ชายมาตรฐานเหนือกว่าค่าเฉลี่ยที่เธอเคยพบ เธอก็จะรู้สึกว่าสนใจในตัวคุณมากขึ้น อันนี้เป็นทิปแรกเริ่มที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการดูดีและความมั่นใจสองสิ่งนี้จะช่วยเปิดใจผู้หญิงทำให้คุณจีบสาวสวย และทำความรู้จักเธอ และอาจจะจีบเธอได้สำเร็จครับ